คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ช่วงนี้ราคาข้าวตกมากเลยครับหลวงพี่ ชาวบ้านเป็นหนี้เป็นสินจนจะหมดตัวอยู่แล้ว เออไม่รู้จะทำยังไงดีครับท่าน
ใช่ครับหลวงพี่ ตอนราคาดีๆนะครับ น้ำก็ดันท่วมอีกครับ พอจะมีขายบ้างนะครับ ราคาก็ดันตกอีกครับหลวงพี่
โยม โยมเคยได้ยินเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่บ้างไหม
ก็เคยได้ยินเหมือนกันครับ
แล้วโยมเข้าใจไหมว่าในหลวงต้องการสอนอะไรเรา เกษตรทฤษฎีใหม่คือให้มีการบริหารและจัดแบ่งที่ดินออกเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน อย่างที่ดินของเรานะหนึ่งแปลงเราก็ขุดสระเก็บน้ำไว้ 30% ปลูกข้าว 30% ปลูกที่อยู่อาศัยหรือโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ต่างๆอะไรพวกนี้อีกประมาณ 10% ส่วนที่เหลือเราก็ปลูกไม้ผลยืนต้นต่างๆ ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้สูงที่สุด เอาว่าไงแล้วโยมสนใจไหม
สนใจครับหลวงพี่
ถ้าสนใจก็อาตมาเดี๋ยวเอาหนังสือไปให้ลองศึกษาดูแล้วกันนะตำหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็ลองเอาไปดูแล้วก็ลองไปปฏิบัติดูว่า เป็นยังไงนะโยมนะ
ครับ ขอบคุณมากครับหลวงพี่
เฮ้ย ร้อนจริงวะ ข้าวก็ราคาตกอะ แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยอีกทีวะ
เฮ้ยจะบ่นทำไมวะ ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ลำบากอะไร พออยู่พอกินนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่หว่า
พออยู่พอกิน แต่ไม่พอใช้เว้ย พี่เราไปอยู่กรุงเทพกันไหมไปหางานทำอ่ะเห็นพวกที่ไปอยู่กรุงเทพอ่ะ มีเงินมีทองใช้กันเยอะแยะแล้วนะเว้ย
เฮ้ย ถ้าเองกับข้าไปอ่ะแล้วใครจะอยู่ช่วยพ่อทางนี้วะ
เอ็มพีเว้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ทางนี้พ่อ
แหมมาหลบอู้งานอยู่นี่กันจางสบายกันเลยนะ
โถพ่อมานั่งหลบแดดแป๊บเดียวเองทำเป็นบ่น
จ้าพ่อลูกชายที่เคารพ เองสองคนช่วยพ่อไปขุดสระหน่อยสิ
สระขุดสระขุดไร่พ่อ
ขุดหากระดูกไดโนเสาร์มั้งไอ้นี่ขุดสระสำนองน้ำเอาไว้ใช้ตอนหน้าแล้งสิวะ พ่อไปหาหลวงพี่มาเมื่อเช้าก็คุยกันเรื่องทำมาหากินนี่แหละ หลวงพี่ท่านก็แนะนำวิธีการทำเกษตรแบบผสมผสานมาพ่อเลยจะลองมาทำดูไปไปช่วยกันหน่อยเร็ว
โอ้พ่อ เพิ่งมานั่งพักแป๊บเดียวเนี่ย พี่เว้ย มาดูนี่
อะไรวะ
กูเจออะไรไม่รู้อ่ะ
โวยวายใหญ่เลยมึง
ใครมันเอาไหปลาร้าฝังไว้นี่วะเนี่ย
ตลกแล้วเอ็ม เฮ้ยนี่มันของเก่านี่หว่า พ่อ มาดูตรงนี้หน่อยพ่อ
เฮ้ยมีอะไรกันวะพวกเอง
ฉันกูเจอของเก่าพ่อ
รวยแน่เลย
เจออะไรนี่
รวย ถ้าจะเอาไปกลับบ้านเอาไปขาย ได้หลายตังค์เลยเนี่ยพ่อ
เฮ้ยอย่าเลยถึงเราจะเป็นขุดเจอแต่มันไม่ใช่ของเราเอานี่แหละเดี๋ยวพ่อไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้เขาเอาเจ้าหน้าที่มาตรวจดูสักหน่อยดีกว่า
ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะลองขุดดูแถวนี้อีกสักทีนะพ่อเผื่อมันจะมีอีก
เออก็ดีก็ดีเดี๋ยวเอ็มเองก็ช่วยพีมันขุดหน่อยก็แล้วกัน
โอ้ไม่อ่ะฉันจะเอากลับบ้าน ฉันกลับบ้านนะ
สาธุงวดนี้ลูกช้างขอเลขเด็ด3ตัวตรงๆถ้าลูกช้างถูกหวยลูกช้างจะนำเครื่องเซ่นมาถวายสาธุ
คนไทยก็อย่างเงี้ยเห็นอะไรไม่ได้ งมงายขอแต่หวยอย่างเดียวเป็นค่านะเอาไปขายดีกว่าได้เงินเดือชัวร์
เฮ้ยแต่เขาว่าของแบบเนี้ยอาถรรพ์มันแรงนะเว้ยเอ็งไม่กลัวเหรอวะ
โอ้อาถงอาถรรพ์อะไรกันวะงมงายจริงๆ
ข้าว่านะเว้ยข้าว่าควรจะเก็บให้มันอยู่กับที่กับทางแบบนี้แหละ ไม่ให้เก็บเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเขาศึกษาดีกว่า
กินกระทิงแดงมากกว่านี้ผู้ชายตัวจริงนะ
ก็ว่าไปนั่น
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ทุกคนกระทำสิ่งใดก็ต้องได้รับสิ่งที่ตนทำ ความโลภและกิเลสทำให้ทุกคนมองความถูกผิดไม่ได้ จนนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและคนรอบข้าง หากเราพอใจในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรามี แค่นี้ชีวิตเราก็เป็นสุขแล้ว ดังที่ท่านในหลวงท่านทรงพระราชทานหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาให้เรา เป็นแนวทางดำรงชีวิตไงล่ะโยมเอ้ย
ที่ในหลวงท่านทรง สอน ให้พอใจในสิ่งที่เรา มีอยู่แล้วก็ใช้จ่ายอย่างพอเพียงใช่ไหมครับ
อย่างนั้นแหละโยม เราไปเข้าใจกันผิดเองว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงต้องประหยัดแต่จริงๆแล้ว ในหลวงท่านต้องการสอนให้เราเดินทางสายกลาง คือมีความพอประมาณไม่ใช้รู้จักออม แต่ไม่ใช่ถึงขั้นตนีทีเหนียวเลยนะโยมนะ
ครับ
เฮ้ยเอ็มทำอะไรอยู่วะ
เอาเฮ้ยท็อป มาเลยมานั่งก่อน
ไงเพื่อนสบายดีเปล่า
เป็นไงวะอยู่กรุงเทพทำอะไรวะ
ข้าอยู่กับลูกพี่ข้าเว้ย เขา รับซื้อของเก่าอยู่แถวท่าพระจันทร์
มึงทำอะไรวะท็อป
ข้าเล่นบีบีให้เจ้าสาวอ่ะ
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยวะ ข้าอยากได้มั่งอ่ะทำไงดีวะ
มันจะไปยากอะไรเพื่อน เฮียข้าเขารับซื้อของเก่าอยู่ แล้วถ้าเผื่อเอง อยากได้บีบีแบบข้านะเว้ย เองไปเอาของเก่าพวกนั้น มาขายข้าก็ได้ เฮ้ยเอ็ม ข้ากลับก่อนนะเว้ย
กลับเลยเหรอวะ
อืม
เออเจอกันไว้เพื่อน
เฮ้ยเอ็มจะไปไหนวะ อย่าบอกนะว่าเองจะไป
แล้วเองจะทำไม
เฮ้ยมันไม่ใช่ของของเรานะเว้ย
แต่ข้าขุดได้ มันต้องเป็นของข้าข้าจะเอาไปทำอะไรก็ได้
เฮ้ย ดึกป่านนี้แล้วใครมาทำอะไรแถวนี้วะ
อย่า อย่าอย่า อย่า
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
สิ่งที่สำคัญของชีวิตมนุษย์เรานะคือเราต้องมีสตินะโยมนะ
พอหวังสูงจนเกินไป
ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท ถ้าเราอยู่ตั้งอยู่บนความประมาทมันก็คือความชิบหายนั่นเอง
ครับ
เท่านี้เองก็คือความสุขที่จะบังเกิดขึ้น สมกับปณิธานของพ่อหลวงของเราที่เราทรงต้องการ ให้พวกเราอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ของ ชาวไทยกันทุกคน
อัจฉริยะแท้ๆเลยพ่อหลวงของเรา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ